สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักก็มาทักทายอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นงานฝากขายอีกแล้ว เป็นสีธรรมชาตินะคะ ราคาเบามาก เป็นงานฝากขายจากแม่ค้าตลาดเขียวราคาก็จะไม่แพง เพราะว่ารับมาแล้วทรายก็มาช่วยโปรโมทให้ สามพัน อุ๊ยไม่ใช่ค่ะ สองพันหกร้อยห้าสิบ บาท อาบน้ำยาให้ด้วยนะคะ เป็นงานที่สวยมากเช่นกันใช้ไหมบ้านทางพุ่งนะคะ ส่วนเครือก็จะเป็นไหมจุนแล้วก็เป็นสีธรรมชาติทางพุ่งนิ่มสวยแล้วก็เป็นงานที่ทอลายเหยียบเหาะนะคะ ราคาขนาดนี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ เพราะว่ามีนะนางชายขลุ่ยด้วยนะคะ สวยครบจบเลย ลายสวยสีละมุนด้วยนะคะ ราคาก็แสนจะเบา อาบน้ำยาก็จะสวยมากกว่านี้นะคะ ตอนนี้ยังไม่อาบน้ำยานะคะ ใครที่ชอบก็ทักทายมานะคะ มีนะนางชายขลุ่ย มีเชิงบนล่างคู่ สีก็สวยนะคะ สีจริงก็จะละมุน เป็นสีที่ออกแดง อ่า ก็แดงออกอมส้มนะคะ เพราะว่ามาจากครั่งนะคะ ทักทายมาได้ค่ะ ราคาก็พูดคุยกันได้เล็กน้อย เพราะว่าทรายก็อยากอาจจะปล่อยไปเช่นกันนะคะ เป็นงานที่ฝากขายด้วยนะคะ มาดูในชิ้นที่สองนะคะ มาดูในชิ้นที่สองนะคะ ชิ้นที่สองก็เป็นสีธรรมชาติทางพุ่งเช่นกันนะคะ บนท้องผ้าจะเป็นลายเล็กๆนะคะ แล้วก็มีเชิงบนล่างคู่ เชิงบนล่างคู่จะเป็นรูปบายสีนะคะ มีหน้านางชายขลุ่ยเช่นกันราคาเดียวกันบนท้องผ้าก็จะทอลายเหยียบเหาะสำหรับสีนั้นจะเป็นสีที่อ่อนกว่าสีแรกนะคะ แล้วแต่ว่าใครจะชอบแบบไหนนะคะ ราคาก็เบาเช่นกันพูดคุยกันได้ อาบน้ำยาก็จะสวยละมุนนะคะ มาดูในชิ้นที่สามนะคะ มีความพิเศษมากกว่าสองชิ้นที่ผ่านมานะคะ แล้วแต่ว่าใครจะชอบแบบไหนราคาก็มีความพิเศษแตกต่างกันไปตามเนื้องานตาม ชิ้นที่สามนะคะ ชิ้นที่สามก็จะเป็นไหมบ้านทางพุ่งนะคะ แล้วก็เป็นสีธรรมชาติพุ่งยืนด้วย ชิ้นนี้จะมีความปราณีตมากกว่านะคะ ถ้าสายไม่ได้รับจากเจ้าของก็จะขายประมาณ สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาท แต่วันนี้สายได้รับมาจากเจ้าของงานก็ขายเพียง สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท เพราะว่าเป็นสีธรรมชาติทั้งพุ่งทั้งยืน แล้วก็เป็นไหมบ้านไหมน้อยทางพุ่งด้วยนะคะ ราคาจึงแตกต่างกันสวยมากๆค่ะ จะมีความงดงามตรงสีธรรมชาติสวยละมุนด้วยนะคะ วันนี้ก็มีเจ้าแมวจอมสนนะคะ สนมากๆ วันนี้ต้องหนีเข้าบ้านนะคะ มาถ่ายข้างในด้วย สนจริงๆนะคะ สำหรับ อ่าชิ้นที่สามของเราต่อเป็นงานสีธรรมชาติทางพุ่งยืนนะคะ เป็นลายเหยียบเหาะมีความปราณีตแตกต่างกันราคาก็เลยต้องอัพขึ้นมานะคะ เนื้องานละมุนสวยด้วยสีครั่ง สวยงามมากๆค่ะ แล้วแต่ว่าใครจะชอบแบบไหนราคานั้นก็มีความแตกต่างกันในเรื่องเนื้องานนะคะ ปกติแล้วราคาก็จะแพงกว่านี้นะคะ แต่ว่าทรายก็รับงานมาจากเจ้าของมาช่วยโปรโมทให้นะคะ ทุกอย่างตามเนื้องานไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะทรายก็จะอาบน้ำยาส่งฟรีพร้อมใช้งานได้เลย ใครอยากดูสีอะไรเพิ่มเติม ก็ทักทายมาได้นะคะ วันนี้ก็มีเพียงแค่สามชิ้นเท่านั้นนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ วันนี้ก็เลยมาถ่ายข้างในบ้านต่อสีก็จะมีความเปลี่ยนแปลงไปนิดหนึ่งนะคะ สีธรรมชาติก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตามสถานการณ์นะคะ